มาต่อกันในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ Architectural design decision นะครับ กระบวนการตัดสินใจนะครับในการออกแบบ ระดับสถาปัตยกรรมนะครับ มาดูกัน ทำไมทำไมส่วนนี้ถึงมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าการออกแบบสถาปัตยกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมักจะเป็นกระบวนการสร้าง นะกระบวนการก็เรียกว่ากระบวนการสร้างสรรค์ สิ่งที่ยังไม่มี เพราะถ้ามันมีแล้วเราก็แค่ copy มาใช้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีเนี่ยก็คือเราต้องมานั่ง สร้างสรรค์หรือว่าดีไซน์หรือออกแบบสร้างสรรค์เนี่ย เพราะฉะนั้นอพอเราต้องสร้างสรรค์สิ่งใหม่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะพัฒนาอะไรใช่ไหม เพราะฉะนั้นกระบวนการในการสร้างเนี่ยก็จะ ก็เรียกว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะจะพัฒนาอะไรนะครับ ทีนี้ การพัฒนาอะไรนั้นเนี่ยเขาบอกว่าส่วนใหญ่นะครับ มันจะมี หลายคนใช่ไหมเป็น stakeholder เข้ามาเกี่ยวนะครับ ดังนั้นการที่จะเลือกสถาปัตยกรรมแบบไหนก็ควรจะให้ทุกฝ่ายเนี่ย ยอมรับนะครับยอมรับว่า สิ่งที่เราจะสร้างขึ้นมานั้นอ่ะมันสามารถใช้งานได้ ทีนี้สิ่งที่เราต้องอตัดสินใจมีอะไรบ้างนะครับ เช่น เราเราจะสร้างอะไรใหม่ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราถามว่า แล้วมันมี แอปพลิเคชันอื่นๆทั่วๆไปเนี่ยที่มันพร้อมจะ ให้เป็น template หรือตัว reference ได้ไหมนะครับ ถูกไหม มีแอปตัวอย่างหรือยัง แอปที่เป็น template สำหรับการออกแบบหรือยัง เช่นเราบอกเราจะต้องการจะสร้าง word processor ต้องการสร้างโปรแกรมประมวลผลคำ มาเราก็อ่ะเราก็ไปดูที่มันมีโปรแกรมประมวลผลคำอะไรบ้าง สมัยก่อนสมัยหนึ่งเป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่า ตอนคอมพิวเตอร์เข้ามาในบ้านเราใหม่ๆเนี่ย คอมพิวเตอร์จะรู้จักแต่ภาษาอังกฤษ ยังไม่รู้จักฟอนต์ภาษาไทยเพราะฉะนั้น ฟอนต์ไทยหรือคำไทยหรือประโยคไทยเนี่ย อาจจะมียุคหนึ่งที่ที่นักวิจัยไทยจะทำวิจัยกันมากก็คือ จะตัดคำมันยังไง จะตัดคำยังไงให้ยังยังคงมีความหมายเป็นคำพูด ใช่ไหมนั่นก็ต้องสร้างโปรแกรม Word Processor ขึ้นมาเอง แต่บังเอิญว่าไอ้ Word Processor เนี่ยมัน มันมีโปรแกรมอื่นที่เขาทำ work อยู่แล้ว ถูกไหมแต่มันยังขาดเฉพาะส่วนที่ ตัดคำพูดภาษาไทยให้มันตัดบรรทัดได้ถูกเว้นวรรคอะไรพวกนี้ได้ถูก แต่เราจะสร้างซอฟต์แวร์ อ่า Word Processor ภาษาไทย โดยการเอาของเขามาต่อยอดไม่ได้นะครับสมัยนั้นก็ต้องสร้างขึ้นใหม่ สร้างขึ้นใหม่ ทั้งดุ้นเลย โดยสิ่งที่ต้องการที่ต่างจากของฝรั่งอย่างเดียวก็คือ มันตัดคำภาษาไทยไม่ได้ เห็นไหมเพราะนั้น เออถ้ามันมีแอปพลิเคชันที่เอามาดูเป็นต้นแบบได้ว่าเออต้องทำอย่างนี้มีเมนู เปิดไฟล์โหลดแฟ้ม save มีเมนูปริ้นอ่าแล้วก็ต้องเอาที่มันมีมา เนี่ยก็จะเป็น ระดมสมองกันว่าควรจะมีอะไรบ้างนะครับในสถาปัตยกรรมของเรา อ่ามี เขาเรียกอะไรมีระบบที่ กระจายงานไปตาม processor แบบ multi-core ไหมบางทีปัจจุบันเนี่ย เราต้องการดีไซน์ซอฟต์แวร์ที่ทำงานได้เร็วขึ้น เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย ซี พี ยู มันความเร็วมันค่อนข้าง fix แล้วใช่ไหมแต่ก่อนนี่ มันก็จะเริ่มจากความเร็ว สิบแปด เมก แปด เมกนี่ถือว่าเร็วแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ย แล้วก็มาถึงระดับ อ่า สี่จุดเจ็ด อ่า อ่า สี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมกนี่ก็เร็วมากแล้ว แล้วก็มาจิก สองจิก สามจิก เนี่ยเดี๋ยวนี้สามจิก สามจุดหก จิก ไปไม่ถึงสี่จิกแล้วนะครับ เพราะตันที่ตัว ตัวชิปซิลิคอนมันทำงานเร็วกว่านั้นไม่ได้ เขาก็บอกทำไงทีนี้ มันทำให้เร็วกว่าเดิมไม่ได้ ก็ต้องใช้หลายคนช่วยกันทำ ก็คือใช้ processor หลายตัว หรือว่าใช้หลายๆ core เนี่ยช่วยกันทำงาน ใช่ไหมช่วยกันทำงานก็แสดงว่า ทำงานได้ ได้มากขึ้นนะครับ ในความเร็วในการทำเท่าเดิม สมมุติว่าเรามี มีเนื้อสัตว์อยู่หนึ่งกิโลนะครับ จะบอกเราสับ สับป๊อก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 ด้วยด้วยด้วยมีดด้วยมีดปังตอเนี่ย เราสับได้เร็วเท่านี้มือเราไม่สามารถสับหมูได้เร็วกว่านี้แล้ว แต่เราอยากจะเร่งงานให้เสร็จเร็ว เราก็อะไรครับ เราก็เอาปังตอมาสองอันใช่ไหม อ่ะสับสองมือ สับสองมือแล้วก็ยังไม่ทัน เราก็ต้องไปเพื่อนมาอีกคนหนึ่งคนละสองมือกลายเป็นสี่มือก็แบ่งเขียงเอาเป็นสี่อันอ่ะ สี่มือไม่พอก็สับเป็นแปดเป็นสิบหกเป็นสามสิบสอง หามาเยอะๆ ก็แบ่งงานกันทำก็เสร็จเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า อ่าเราก็ มีเขาเรียกอะไรประเด็นอีกใช่ไหมประเด็นว่า อาจจะทำงานแบบ multi-thread multi-core อะไรก็ว่าไป Architecture Pattern แบบไหนนะครับ ที่เราจะนำมาใช้ Architecture Pattern คืออะไรก็คือ อ่าในอดีตนะครับ ในอดีตมีคนเคยเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย เขาใช้วิธีการแก้ปัญหายังไง เช่น <laughs> ยกเรื่องของอ่า สับ หมูสับเนื้อสัตว์ใช่ไหม ใช้อีโต้เราจะเห็นว่าเฮ้ยเราเคยไปเจอตลาดนี่ มันมีเครื่องอะไรนะ มันมีเครื่องที่เป็นมอเตอร์หมุนๆพอใส่เนื้อไปปุ๊บมันออกมาปุ๊ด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 เป็นเส้นมาเลยบดมาเรียบร้อยเลย อ่าแสดงก็มีใช้อยู่แล้ว เห็นไหมนั้นถ้าเรามีประสบการณ์เคยเห็นมาเยอะ เคยเรียนรู้มาเยอะ แทนที่เราจะบอกว่า อ่า เราจะซื้อมีดปังตอ แปดด้ามเพื่อมาสับหมู แล้วก็ซื้อเครื่อง เครื่องบดหมูมาเลย จับยัดลงไปเสร็จปุ๊บมันออกมา ใส่กะละมังเรียบร้อย แทนที่จะมานั่งสับทีละเขียงสองเขียงใช่ไหม ปั๊บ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 เนี่ย เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้เรื่อง pattern รู้วิธีการแก้ปัญหาแบบสากล เราก็จะทำงานได้เร็วขึ้น อะไรอีกครับ อันต่อไปนะครับที่เราต้องตัดสินใจ เช่นอะไร strategy แปลว่าอะไรครับ กลยุทธ์ กลยุทธ์ที่เราจะมาควบคุมการทำงานของ component นะ สมมติเราออกแบบโปรแกรมเสร็จปุ๊บ ทีนี้ ยกตัวอย่างเช่น มีหน้าจอนะครับ มี ปรินเตอร์ มี พี ซี ต่อกับปรินเตอร์ เราจะเห็นว่าปรินเตอร์เนี่ยเป็นอะไรที่มันทำงานช้าใช่ไหม แต่ ซี พี ยู ทำงานเร็ว ทำไงให้ของสองอย่างที่มันทำงานช้ากับเร็วมันไปด้วยกันได้ อ่า เช่นบอกว่าถ้างั้นเราก็เก็บไว้ใน คิว เข้าคิวไว้ ใช่ไหม เข้าคิวไว้หนึ่งงานสองงานสามงาน นั้นเราก็สั่งงานใส่คิว คิวหนึ่ง คิวสอง คิวสาม คิวสี่ ไอ้คอมพิวเตอร์สั่งเร็วหมายความว่าหนึ่งถึงร้อยหน้า มันสั่งปื๊ดอ่าภายในสองวิสามวิ ส่งไปครบแล้ว แต่ปรินเตอร์ไม่ยอมปริ้นออกมาปรินเตอร์ออกมานาทีละสิบแผ่น ก็แสดงว่าสิบหารร้อยอ่าร้อยหารสิบก็ได้ ใช้เวลาตั้งสิบนาทีกว่าจะเสร็จ แต่เนี่ยใช้เวลาแค่ ไม่กี่วิ แล้วเราจะจัดการยังไงกับไอ้ระบบที่มันทำงานไม่ประสานกันแบบ แบบเข้ากันได้ แบบทันทีทันใด เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะครับ ไปลบเสียงแมวก่อน ต่อต่อแมวเงียบแล้ว อันต่อมานะครับ ห้าคืออะไร เช่นเราเช่นเราต้องตัดสินใจว่า สถาปัตยกรรมที่เรา ทำเสร็จแล้วเนี่ยควรจะ จะทำเป็นเอกสารยังไง เพื่อส่งให้กับ เขาเรียกอะไรคน คนที่จะมานั่งดีไซน์ต่อไปจากเรานะครับ ต่อมานะครับเช่นอันที่หกตัดสินใจว่าการจัด การจัด ระเบียบนะครับสถาปัตยกรรมแบบไหนที่ ที่จะตอบสนองต่อ non functional requirement จาก user เนี่ยได้ดีที่สุด นะ อันต่อไปคืออะไรครับ เราจะจัด เรียง โครงสร้าง component ยังไงนะครับ หรือว่า component ต่างๆเนี่ยมันจะแบ่งเป็น sub component ได้ยังไง ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีระบบที่ย่อยกว่า แล้วมันช่วยให้มันดีกว่าได้เนี่ยก็จะดีใช่ไหมเช่น เช่นอะไรเช่นบางทีการสร้าง สิ่งของอะไรบางอย่างเราจะเห็นว่ามันสามารถถอดประกอบได้ไหมอย่างเช่น มือถือเนี่ยมือถือของเราเนี่ย เขาจะจัดทำเป็น component ใช่ไหมสามารถถอด หน้าจอออกมาเปลี่ยนถอดแบตเตอรี่ถอดไมโครโฟนถอดนู่นนี่นั่น ออกมาเปลี่ยนก็คือเรามองการออกแบบเป็น sub component หรือแม้กระทั่งเรามี พี ซี เครื่องหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่าเราจะมีเมนบอร์ด เรามีแรมมีฮาร์ดดิสก์ มีการ์ดจอนะครับมี ซี พี ยู มี heatsink ที่ที่ถอดเปลี่ยนได้ พวกนี้ก็เรียกเป็น sub component นั้นถ้าเราออกแบบสถาปัตยกรรมออกมาทำให้มัน reuse มันเปลี่ยนมันซ่อมแซม maintenance ได้ง่ายเนี่ย ระบบของเราก็จะมีความคงทนมากขึ้นความคงทนในที่นี้ก็คือไม่ใช่ว่ามันไม่มีของเสียนะแต่เสียแล้วระบบอ่ะมันสามารถที่จะ ซ่อมแซมได้ เพื่อที่จะให้มันรันเพื่อตอบสนองต่อโจทย์ต่องานที่เราต้องการได้ ได้ไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มันไม่ถูกโยนทิ้งทั้งระบบนะครับ แล้วก็อันต่อไปทำอะไรครับ วิธีไหนที่จะเป็นวิธีพื้นฐานที่จะ ใช้สร้างระบบตกลงเราจะใช้แบบไหนในการสร้างระบบนะครับเช่น สร้างขึ้นใหม่ทั้งดุ้นหรือ ไปเอาซอฟต์แวร์ที่เขาทำเสร็จนะครับมานั่งประกอบกัน ก็ config ให้มันใช้งานได้ใช่ไหมเช่น เช่นเราเขียนใหม่ทั้งหมดหรือ อาจจะเคยได้ยินคำว่า แอล เอ เอ็ม พี ใช่ไหม ก็เป็น Linux Apache MySQL แล้วก็ พี เอช พี เอาสี่ตัวนะครับ ที่สำเร็จรูปทั้งหมดเลยนะครับมาประกอบเข้าด้วยกันแล้วก็มานั่งทำอะไร config มานั่ง config มานั่งตั้งค่าให้มันประสานงานกันได้ เช่น เอา Linux มาลงเอา Apache มาลงเอา MySQL ลง พี เอช พี มาลงแล้วก็ ใส่ password แล้วก็ทำพอร์ตให้มันเชื่อมต่อถึงกันมันก็จะกลายเป็นเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาได้ งั้นก็มีหลายหลายหลายแบบหลายๆวิธีการนะครับงั้นซอฟต์แวร์เราเนี่ยเป็นอะไรที่ ที่ค่อนข้างจะ ยืดหยุ่นนะครับ นั่นก็คือ การที่เรารู้สถาปัตยกรรมเนี่ยข้อดีของมันก็คือทำให้เรา reuse ได้ ก็เหมือนกับเวลาเราจะออกแบบบ้านใช่ไหม การที่เราออกแบบบ้านเนี่ย คงไม่มีใครนะครับออกแบบบ้านเพื่อที่จะมานั่งบอกว่าต้องไปตัดไม้มา สร้างวงกบประตูเองสร้างบานประตูเองสร้าง ทุกอย่างต้องทำขึ้นใหม่หมดเลยนะครับ อันไม่ต้องนะ ก็คือต้องใช้สิ่งที่อะไรครับใช้สิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยอย่างฝรั่งก็จะมีคำพูดคำพูดหนึ่งเขาเรียกว่า reinventing the wheel แปลว่าอะไร สร้างล้อใหม่ รู้ไหมว่าวิวัฒนาการของล้อล้อของยานพาหนะในโลกเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัย โบราณแล้ว ใช่ไหมสมัย อียิปต์ก็สร้างสร้างอะไรสร้างพีระมิด ก็จะมีไม้ท่อนกลมๆ อย่างเคยดูในเรื่องสามก๊กนี่ก็จะมีรถลากของอาจารย์ขงเบ้งก็จะมีล้อแล้ว ซึ่งซึ่ง สามก๊กนี่ก็ สองพัน ปีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลายพันปีแล้วเขาก็สร้างล้อจนกระทั่งได้เป็นล้อที่มันใส่ยวดยานพาหนะวิ่งได้ด้วยความเร็ว ล้อเครื่องบินนี่ ก็หลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ใช่ไหม นั้นเราจะมาสร้างใหม่ทุกอย่างจากศูนย์เนี่ย มันไม่มีหรอกในโลกนี้เดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นในทุกๆระบบนะครับ มันก็จะมี วัสดุที่ ที่มันเหมือนกันเอามา reuse ได้ แล้วในระดับสถาปัตยกรรมก็เหมือนกันนะครับในซอฟต์แวร์ในในโลกเนี่ย มันก็มีไม่กี่สถาปัตยกรรมหรอกเพราะฉะนั้นมันสามารถเอาสถาปัตยกรรมที่มีอยู่เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับระบบของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้น โดยทั่วไปนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมานั่ง นึกคิดสถาปัตยกรรมเองนะครับเราก็ไปเอาสถาปัตยกรรมแบบใดแบบหนึ่งเนี่ยที่ เขามีใช้อยู่เนี่ยมา มาปรับใช้นะครับ เราเรียกสถาปัตยกรรมที่ออกแบบไว้เสร็จแล้วเนี่ยเรียกว่า pattern นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเรียนรายละเอียดกันในเรื่องของ pattern อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง pattern เนี่ยเป็นรูปแบบมาตรฐาน อย่าง เราจะเจอหนังสือบางเล่มมันเขาเรียกว่าเป็น design pattern ก็คือถ้าเกิดเราเจอปัญหานะครับสิ่งแรกที่ทำก็คือให้มองหา pattern หรือวิธีการที่มัน ถูกใช้แล้ว work ใช่ไหมเหมือนเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยสมมุติว่าเรา เราต้องการจะไป เข้าเมือง pattern มาตรฐานมีอะไรบ้าง เดินไป <laughs> อ่านั่งแท็กซี่ อ่านั่งสองแถว อ่านั่งรถเมล์ นั่งรถไฟฟ้า เห็นไหมนั่นคือรูปแบบมาตรฐานที่เราจะใช้แก้ปัญหา งั้นซึ่งซึ่งถามว่าเราเป็นคนแรกที่คิดไหมก็ไม่ใช่นะครับ ก็มีคนคิดมีคนทำมีคนทดลองไว้เสร็จหมดแล้ว มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยง่ายขึ้น บางทีเราเราจะเราจะไป เข้าเมืองถามเพื่อนไปไงก็บอก นั่ง สองแถวไปลง สถานีลาดกระบังแล้วต่อรถไฟฟ้าจบเห็นไหมนั่นก็เป็น pattern อย่างหนึ่ง ทีนี้ทำไม ทำไมเราต้องศึกษาตรงนี้นะครับ อันแรกเลยก็คือ เพื่อทำให้เราออกแบบสถาปัตยกรรมที่ มีประสิทธิภาพสูง มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ถ้าเราถ้าเรา ไม่ออกแบบดีไม่ไม่ไม่รู้จักใช้สถาปัตยกรรมเนี่ย เราจะได้ระบบที่อาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากเท่านี้ก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเราอยากจะใช้ อยากจะทำระบบที่มีประสิทธิภาพมากเขาบอกว่าให้ใช้ component ที่มีขนาดใหญ่จะดีกว่า component ที่มีขนาดเล็ก แต่อย่าลืมนะครับว่า component ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็จะประกอบด้วย component ที่มีขนาดเล็ก ใช่ไหมเหมือนเราดู ในชิ้นส่วนอ่ะเช่นเรามีรถยนต์อยู่สักคันหนึ่งอ่ะมีรถยนต์ รถยนต์หนึ่งคันเรามองว่าถ้ารถยนต์นี้เป็นระบบใหญ่ใช่ไหม ตรงนี้มีชิ้นส่วนเล็กๆเช่นล้อ อ่าเช่นประตูหน้าต่าง engine เครื่องยนต์นะครับ พวกนี้เป็นระบบเล็กๆแต่ถ้าเกิดว่าเล็กเนี่ยมันย่อยไปนะครับ มันก็ไม่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อรถเนี่ยเวลาซื้อรถเราก็จะซื้อทั้งระบบใหญ่มาเลย มีมี performance สูงกว่า ดีกว่าไปซื้อระบบเล็กๆเช่นไปเลือกซื้อล้อมาอ่าเลือกซื้อเครื่องยนต์มาเลือกซื้อตัวถังมาแล้วมานั่งประกอบเอง อาจจะไม่เข้ากับที่อ่าเขาวิจัยมาแล้วก็ได้ใช่ไหม ถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นคงนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นคงเนี่ยเราควรจะ ใช้สถาปัตยกรรมแบบลำดับชั้น โดยเอาส่วนที่สำคัญกว่าไปไว้ข้างใน ลำดับชั้นคืออะไรก็คืออย่างอย่าง Linux ตะกี้นะครับเห็นไหม อะไรที่สำคัญมากเนี่ยเราก็มาไว้ข้างในสุดแล้วก็มี security เข้ามา นั้นการที่จะมาเจาะทะลุมาจาก ข้างนอกไปถึงข้างในสุดเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง เอ่อ ก็เรียกว่าอะไรนะอ่าไม่ไม่ใช่เจาะทะลุก็คือถ้ามันพังเนี่ย ก็ควรจะเอาส่วนที่มันพังยากๆไว้ข้างใน พังง่ายๆไว้ข้างนอก ส่วน security ก็เหมือนกันนะครับก็คือ เราก็ใส่อะไร ใส่ชิลใช่ไหมใส่ระบบรักษาความปลอดภัยไว้ในจุดที่เหมาะสม เช่นมีพอร์ตต่อมาข้างนอกเราก็มาบล็อกตรงนี้ด้วยระบบรักษาความปลอดภัย ส่วน ไอ โอ ข้างนอก อ่า ไอ โอ ฝั่งนี้ที่ไม่มี อ่าต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็ไม่จำเป็นต้องรักษาความปลอดภัยเพื่อให้มันมีความ รวดเร็วหรือว่ามีประสิทธิภาพ ในการทำงานนะครับ การออกแบบสถาปัตยกรรมช่วยอะไรอีกอ่าช่วยให้ระบบมีความพร้อมในการใช้งาน เช่น เราอาจจะออกแบบระบบสำรองนะครับ และก็วิธีการรับมือกับความผิดพลาด อย่างระบบที่ ค่อนข้างเรียกว่า เรียกว่า เตรียมพร้อมนะครับสำหรับการรับมือกับข้อผิดพลาดมากสุดก็คือ อย่างซอฟต์แวร์สำหรับไอ้พวกอ่า เคยเห็นไหมตัวนี้กระสวยอวกาศนะครับ กระสวยอากาศที่เขาส่งขึ้นไปในอวกาศ ในนี้นะครับจะมี พี ซี ไม่ใช่ พี ซี ดิสมมติเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ย มีคอมพิวเตอร์อยู่ด้วยกันสี่เครื่อง นะมีคอมพิวเตอร์สี่เครื่อง เป็น main คอมพิวเตอร์นะครับ คูณสี่ แล้วก็มีมี อีกหนึ่ง ก็คือถ้าสี่ตัวทำงานเนี่ย สี่ตัวรับ input ก็มานะครับ จะมีตัวที่ห้าคอยคอยเอาผลจากสี่ตัวเนี่ยมา มา ก็เรียกอะไรมามาประมวลผลอีกทีหนึ่ง ถ้าสี่ตัวนี้ให้ผลการคำนวณที่ตรงกัน ก็อนุมัติให้ปฏิบัติงานได้ สมมติจะเลี้ยวเงี้ย สมมติว่า จรวดทำท่าจะเลี้ยวไปสักทางหนึ่ง สี่ตัวบอกว่าอ่าเลี้ยวขวา ไอ้มอนิไอ้ตัวที่คอยเฝ้าดูบอกเลี้ยวขวาอ่าเลี้ยวได้แต่ถ้าสี่ตัวนี้ ไอ้สองตัวบอกเลี้ยวขวาอีกสองตัวบอกเลี้ยวซ้าย อ่าสองตัว ไอ้ตัวที่ตัวที่ห้าเนี่ยก็เป็นตัวตัดสินใจว่า จะไปที่ไหนกันแน่เพราะว่า ยังไงซะถ้าเป็นเลขคี่ก็คือต้องมีเสียงข้างมากงั้นตัวที่ห้าจะคอยตัดสินใจทีว่าตกลงไปยังไงนะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งดับ อีกสี่ห้าตัวอีกสี่ตัวที่เหลือก็ต้องช่วยกันทำงานแทนขึ้นมานะครับเรียกว่าเป็นแบบระบบที่พลาดไม่ได้ แล้วก็ เรื่องของอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ maintainability maintainability นี่ก็คือการบำรุงรักษา ถ้าเกิดเราเลือกอ่าให้ระบบของเรามันบำรุงรักษาได้ง่าย เราก็ควรจะเน้นระบบที่มีเล็กๆมี component เล็กๆให้สับเปลี่ยนได้ งั้นแสดงว่าอะไรครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย การที่จะทำให้มันตอบโจทย์ ทั้งด้านประสิทธิภาพความมั่นคงความปลอดภัยความพร้อม และก็บำรุงรักษาเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันขัดแย้งกันเอง ถูกไหม เพราะถ้าเราอยากให้มีประสิทธิภาพเราต้องใช้ของชิ้นใหญ่แต่มันจะบำรุงรักษา ลำบาก หรือถ้าเราเน้นให้มันมีความมั่นคง ความปลอดภัยเราต้องใช้ฮาร์ดแวร์ที่มันซับซ้อนมากขึ้น มันก็จะส่งผลให้ประสิทธิภาพลดลงเพราะว่ามัวแต่ไปเสียเวลากับการรักษาความปลอดภัยเช่น เราบอกว่าอะไรดี บอกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราต้อง เข้ารหัส หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต ความปลอดภัยเข้ารหัส แต่มันจะทำให้อะไรครับ ประสิทธิภาพลดลง เพื่อประสิทธิภาพบอกว่าใช้ component ตัวใหญ่ๆ แต่ ซ่อมยาก เห็นไหมเพราะฉะนั้น ในหลายๆระบบนะครับ เราก็จำเป็นต้องออกแบบ Architecture ให้มัน ตอบโจทย์พวกนี้ก็ต้องเลือกใช่ไหมก็ต้องมีการ compromise กันมีการคุยกัน ว่าตกลงจะเอายังไงให้ประสิทธิภาพ ระดับหนึ่งละ ซ่อมง่ายระดับหนึ่งละมีความปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ไปลดทอนประสิทธิภาพมาก อ๋อน่าปวดหัวเนาะ อ่า นั่นก็เป็นเรื่องของอะไรครับเรื่องของการตัดสินใจนะครับว่าเราจะเลือกอะไรนะครับในสถาปัตยกรรมของซอฟต์แวร์ที่เราจะ ออกแบบออกมานะครับ แล้วก็ในหัวข้อต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ มุมมองของสถาปัตยกรรมจากแต่ละคนที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ขอเบรกอีกเบรกหนึ่งนะครับ